ยังไม่เย็นยังไม่เย็น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยเขาเข้าไปแล้วพี่นั้น
พระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดี บรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรี ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามมาตามรัฐธรรมนูญ
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดิฉันดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี นับเป็นเกียรติยศและเป็นความภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิต ดิฉัน ครอบครัวและพรรคเพื่อไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น ทั้งจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ด้วยความจงรักภักดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ และนูนทุกประการ ดิฉันขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่ได้มอบความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย
ขอบพระคุณครับ เราจะขออนุญาต